C R six seven zero four seven.
มาดูที่ดินแปลงนี้นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตารางวานะฮะ เริ่มจากถนน เริ่มจากรั้วตรงนี้เลยนะครับผม หน้ากว้างประมาณ สิบหก เมตรนะฮะ ขายอยู่ที่ ห้าแสน บาทนะครับลูกค้านะ อยู่ใจกลางชุมชนเลยนะลูกค้าแปลงนี้นะครับ แล้วก็แปลงนี้ อยู่ใจกลางชุมชนครับ ไม่ไกลจากที่ว่าการอำเภอเวียงชัยนะ สิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะลูกค้านะ แปลงนี้นะครับ ถนนคอนกรีตกว้างเลยทีเดียวนะฮะ แปด เมตรด้วยกัน รถสวนยนต์รถยนต์สวนก็ได้สบายเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านกับเชียงรายขายที่ดินนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ชุมชนบ้านสมานมิตรนะฮะ ตำบลดอนศิลา อำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงรายนะฮะ แปลงนี้ห่างจากบายพาส อาร์ สาม เอ ประมาณ สาม กิโลเมตรนะฮะ แล้วก็ห่างจากที่ว่าการอำเภอเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรนะครับ เนี่ย มาดูที่ดินแปลงนี้นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตารางวานะฮะ เริ่มจากถนน เริ่มจากรั้วตรงนี้เลยนะครับผม หน้ากว้างประมาณ สิบหก เมตรนะฮะ ขายอยู่ที่ ห้าแสน บาทนะครับลูกค้านะ อยู่ใจกลางชุมชนเลยนะลูกค้าแปลงนี้นะครับ แล้วก็แปลงนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ตารางวาขายที่ หกแสน นะครับพร้อมบ้านนะฮะแยกขายได้นะครับ เอกสารโฉนดสองใบนะครับ แปลงนี้เคยรีวิวนะครั้งหนึ่งนะฮะ เมื่อก่อนขายรวมนะฮะ หนึ่งล้านสามแสน ตอนนี้ขายแยกนะฮะ สองโฉนดนะครับ จะฝั่งที่มีบ้านก็ได้นะฮะ ฝั่งมีบ้านตรงนี้ก็ประมาณ หกแสน บาทนะฮะ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ตารางวานะฮะ จะได้บ้านอยู่ หนึ่งหลังแล้วก็โรงครัวหนึ่งหลังนะฮะ หรือลูกค้าท่านใดนะฮะที่ ต้องการที่เปล่าที่ติดกับแปลงนี้ก็ได้หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตารางวานะ ห้าแสน บาทนะลูกค้า นี่ฮะ ลองดูกันนะฮะ แนวเขตอยู่ตรงรั้วนี้นะครับ เริ่มจากรั้วตรงนี้เลยนะฮะ แล้วก็ตรงไปสุด จรดถึงบ้านหลังโน้นเลยนะฮะ แนวเขตนะฮะ ตัวนี้จะหนึ่งร้อยสามสิบห้า ตารางวานะฮะ ห้าแสน บาทนะลูกค้า ตอนนี้เจ้าของก็ปลูกผัก อยู่นะครับ ก็แปลงนี้ห่างจากตัวเมืองเชียงรายก็ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรนะฮะ นี่ครับเนี่ยถึงตลอดตรงเสารั้วนี่เลยนะฮะ เมื่อก่อนมีบ้านหนึ่งหลังตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะนะร้อยสามสิบห้าตารางวาห้าแสนบาทนะฮะ แปลงนี้จะยาวๆหน่อยนะครับผมติดถนนสองด้านด้านหลังก็มีถนนสันนะฮะเป็นถนนการเกษตรนะฮะ และส่วนตัวบ้านนี้ก็ร้อยสี่สิบห้าตารางวานะฮะขายที่หกแสนบาทนะจะซื้อแยกหรือซื้อรวมได้หมดนะลูกค้านะฮะ ตอนนี้เจ้าของขายด่วนนะฮะ อยู่ใจกลางชุมชนนะฮะใกล้หนองหลวงฮะเทศอ่างเก็บน้ำหนองหลวงเวียงชัยนะฮะ ใครที่กำลังมองหาบ้านนะฮะพร้อมที่ดินนะฮะ ก็สามารถ ซื้อไว้ก็ได้นะลูกค้านะครับปลูกบ้านได้สร้างบ้านนะฮะใกล้ที่ว่าการอำเภอเวียงชัยสิบห้ากิโลเมตรเท่านั้นนะฮะ ตอนนี้เจ้าของก็ปลูกผักผลไม้ทั่วไปผักสวนครัวนะฮะ เจ้าของกำลังตัดหญ้าอยู่นะฮะ แนวส่วนของร้อยสามสิบห้าตารางวาก็อยู่ส่วนนี้ฮะตรงเสานี้เลยนะฮะแล้วก็บ่อน้ำนี่จะอยู่อีกส่วนหนึ่งนะฮะอยู่แปลงร้อยสิบห้าตารางวาที่บ้านหนึ่งหลังนะฮะ แล้วก็ตรงไปนะฮะนี่ฮะ จะเป็นที่ดินเปล่าเลยนะฮะ หน้ากว้างสิบหกเมตรนะครับ ยาวรู้สึกประมาณสัก ห้าสิบกว่าเมตรนะฮะ ต้นมะพร้าวนี้ก็ได้นะฮะ
ในส่วนที่เป็นบ้านกับ โรงครัวนี้ก็เป็นโฉนดอีกแปลงหนึ่งครับที่จะขายพร้อมกันนะคือหนึ่งร้อยสี่สิบตารางวานะครับ ที่หกแสนบาทละจะซื้อแยกหรือซื้อรวมได้หมดนะลูกค้านะ บ้านก็สภาพ ขายตามสภาพมาเก่าๆหน่อยนะครับลูกค้านะแต่ก็จะรื้อทิ้งจะรีโนเวทก็ได้นะครับผม ในส่วนที่เห็นที่ดินนุ่นเปล่านี้ก็คือหนึ่งร้อยสามสิบห้าตารางวา ขายอยู่ที่ห้าแสนบาทเอกสารทั้งแปลงเนี่ยจะมีสองใบนะครับคือหนึ่งร้อยสามสิบห้าคือที่เห็นที่เป็นที่ดินเปล่าตรงนี้นะฮะ แล้วก็ในส่วนนี้ก็จะเป็น ที่ดินเปล่าและติดถนน ด้านหลังอีกนะฮะเป็นถนน การเกษตรนะไม่ได้ลาดยางคอนกรีตแต่อย่างใดนะฮะ เชื่อมระหว่างแต่ละซอยเลยนะครับสรุปว่าที่ดินสองแปลงนี้ติดถนนสองด้านด้านหน้าติดถนนคอนกรีตนะฮะ ประมาณแปดเมตรด้านหลังนี้ประมาณสี่เมตรนะครับเปลี่ยนเป็นถนนการเกษตรแบบนี้นะฮะ ลูกค้าจะซื้อแยกที่ดินเปล่าตรงนี้ก็ได้หนึ่งร้อยสามสิบห้าตารางวาห้าแสนบาท หรือลูกค้าจะซื้อที่มีสิ่งปลูกสร้างคือ บ้านกับ โรงครัวนะฮะอันนี้ขายอยู่ที่หกแสนบาทถ้าตรงไปตรงนี้ก็ไปเชื่อมกับอ่างเก็บน้ำหนองหลวงนะครับ เรามาดูหลักโฉนดของแปลงหนึ่งร้อยสามสิบห้าตารางวาอยู่ตรงนี้นะครับลูกค้านี่ฮะ หลักหมุดชัดเจนเลยนะครับ แบ่งแนวได้ชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ ก็อยู่บ้านสมานมิตรฮะตำบลดอนศิลาอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะฮะ ห่างจากที่ว่าการอำเภอเวียงชัยสิบห้ากิโลเมตรนะฮะตัวเมืองเชียงรายก็ประมาณยี่สิบ ยี่สิบสองกิโลเมตรนะครับ นี่ฮะนี่คือแปลงที่หนึ่งร้อยสี่สิบตารางวาจะเป็นบ้านพร้อมโครงสร้างนะฮะที่เป็นโครงสร้างหนึ่งร้อยสี่สิบตารางวาเป็นบ้านพร้อมห้องครัวที่สร้างมาใหม่หนึ่งหลังนะฮะ
ต่อไปเรามาดูในส่วน
เรามาดูบรรยากาศกันว่าในห้องครัวนี่มีอะไรกันบ้างนะฮะ ห้องครัวนี้สามารถต่อเติมได้นะลูกค้าสามารถสร้างเพิ่มก่อห้องก่อบล็อกก่ออิฐได้หมดนะฮะ นี่คือสภาพของห้องครัวเป็นห้องครัวแบบเปิดนะลูกค้าโล่งๆนะฮะ เป็นห้องครัวก็ โครงสร้างก็มีปูนพื้นกระเบื้องนะฮะ แล้วก็มีซิงค์ ล้างจานทำกับข้าวนะฮะ สามารถก่อเสริมห้องได้อีกฮะสำหรับไอ้ตัวนี้ตัวนี้มีห้องน้ำนะลูกค้านะฮะ ในส่วนของห้องครัวมีห้องน้ำหนึ่งห้องนะฮะ หลังคามุงด้วยเมทัลชีตนะฮะ แล้วก็ในส่วนของที่เป็นตัวบ้านจะเป็นบ้านเก่าๆหน่อยนะครับลูกค้านะที่เชื่อมกับโรงครัวตรงนี้นะครับ แปลงที่ลูกค้ากำลังชมอยู่นี้ก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบตารางวานะขายที่ หกแสน บาทพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับ อันนี้คือส่วนของที่เป็นบ้านนะฮะด้านหลังก็จะเป็นห้องครัวทั่วไปนะ บ้านหลังนี้ก็จะเป็นสองห้องนอนนะลูกค้านะ กระเบื้องไม่มีนะฮะหน้าต่างก็แบบบ้านๆนะฮะลูกค้า พื้นเป็นพื้นซีเมนต์ขัดมันนะฮะ ในส่วนของที่ตัวบ้านนะฮะฝ้าเพดานไม่มีนะครับมีหลังคานะฮะ ลูกค้าต้องรีโนเวทหรือต่อเติมเองนะครับ อยู่บ้านสมานมิตรนะฮะตำบลดอนศิลาอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายห่างจาก ที่ว่าการอำเภอเวียงชัยสิบห้ากิโลเมตรนะฮะตัวเมืองเชียงรายก็ประมาณยี่สิบห้ากิโลเมตรนะฮะ ใกล้ถนนบายพาส อาร์ สาม เอ หนึ่งสี่สองหนึ่งนะฮะไทยจีนลาวนะฮะประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตรนะฮะ การเดินทางสะดวกสบายนะครับบนถนนหนึ่งหนึ่งเจ็ดสามนะฮะหนึ่งหนึ่งห้าสองนะครับสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญคืออ่างเก็บน้ำหนองหลวงนะครับ อันนี้คือส่วนของด้านระหว่างตัวบ้านกับ กำแพงนะระยะห่างประมาณสักสามเมตรนะฮะ เจ้าของปลูกผักสวนครัวไว้นะฮะรอบบ้านเลยนะฮะ ก็ลูกค้าสนใจก็ทักมานะฮะศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ สาม แปด เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ แปด แปด สอง เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด กับเชียงรายขายที่ดินฮะฝากด้วยทั้งสองแปลงนะฝากด้วยนะครับมีสองแปลงด้วยกันนะหนึ่งร้อยสามสิบห้าตารางวาละเป็นที่ดินเปล่านะครับขายอยู่ที่ ห้าแสน บาทนะครับส่วน ที่ดินอีกแปลงหนึ่งร้อยสี่สิบตารางวาที่มีบ้านแล้วก็โรงครัวนะฮะ ขายอยู่ที่ หกแสน บาทลูกค้าจะซื้อแยก เป็นแปลงหรือว่าซื้อรวมกันได้หมดนะฮะ ก็สนใจก็ทักมานะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ สาม แปด เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ แปด แปด สอง เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด กับเชียงรายขายที่ดินนะครับ ฝากกันด้วยนะฮะลูกค้าท่านใดที่มีอสังหาริมทรัพย์อยู่จังหวัดเชียงรายต้องการให้ทีมงานเชียงรายขายที่ดินรีโปรโมทนะฮะก็ทักทายกันมาได้นะตามเบอร์โทรข้างล่างหรือทักทายกันมาใน ไลน์ ไอ ดี นะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมและติดตามอ่ะเดี๋ยวสักครู่เราไปดู ทางออกกันนะครับว่าแปลงนี้การเข้าออกจากถนน เข้าหมู่บ้านกับเส้นรองนี่เป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ
ก็สนใจแปลงนี้แบ่งขายได้ร้อยสามสิบห้าตารางวานะหกแสนบาทฮะร้อยสี่สิบห้าตารางวาเฮ้ยร้อยสามสิบห้าตารางวานะห้าแสนร้อย หกสิบห้าตาราง ร้อยสี่สิบห้าตารางวาอยู่ที่หกแสนพร้อมบ้านหนึ่งหลัง พร้อมห้องครัวนะฮะ ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมและติดตามนะฮะ สนใจแปลงนี้ทักมานะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ สาม แปด เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด นะกับเชียงรายขายที่ดินนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดที่มีอสังหาริมทรัพย์อยู่จังหวัดเชียงรายไม่ว่าจะเป็นที่ดินบ้านคอนโดหรืออะไรนะฮะที่ต้องการให้ เชียงรายขายที่ดินฮะ ไปรีวิวหรือทำการตลาดให้แนะนำนะฮะก็ติดต่อมาได้ทางช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางโทรทางไลน์นะฮะทาง เฟซบุ๊ก นะฮะ ขอบคุณครับที่รับชมและติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ
ดูทางออกกันนะครับนี่ฮะนี่ซ้ายขวาก็จะเป็นชุมชนสมานมิตรชุมชนใหญ่โตเลยดีนะครับฮะ ถนนทุกเส้นทางนี้เชื่อมหากันหมดนะเราจะ ดูทางออกไปสู่ถนนหลักกันฮะใช้เวลาทางประมาณสัก ห้านาทีจากตรงนี้ไปถนนเส้นหลักนะฮะ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะฮะตรงไปเรื่อยๆนะฮะก็ออกถนนบายพาส อาร์ สาม เอ หนึ่งสี่สองหนึ่งฮะ อ่า เป็นถนนบายพาสเชื่อมสามอ่าไทยจีนลาวนะครับ เนี่ยซ้ายและขวามือขวามือนี่ก็จะเป็นโรงเรียนบ้านสมันเป็นโรงเรียนอ่าชั้นประถมป หนึ่งถึงป หกนะฮะ ตรงไปนิดหนึ่งก็จะออกจากสู่บ้านสมานมิตรแล้วก็เป็นที่ดินที่นาของชาวบ้านนะแล้วก็จากนั้นก็ไปจรดกับถนนบายพาสชลหนึ่งสี่สองหนึ่งใช้ระยะเวลาในการเดินทางประมาณจากตรงนี้ประมาณ ห้านาทีเองนะฮะ หรือระยะทางประมาณเกือบสามกิโลเมตรสู่ถนนสายหลักนะฮะ ไฟฟ้ามีน้ำประปามีนะลูกค้านะไม่ต้องห่วงเรื่องนี้นะฮะ การเดินทางสะดวกสบายนะถนนกว้างเลยทีเดียวนะครับ ห่างจากที่ว่าการอำเภอเวียงชัยสิบห้ากิโลเมตรสนามบินก็ประมาณสามสิบห้ากิโลเมตรนะลูกค้า สะดวกสบายครับ การเดินทางใช้ถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขชลหนึ่งหนึ่งเจ็ดสามกับหนึ่งหนึ่งเจ็ดสองนะครับหรือบายพาส อาร์ สาม เอ หนึ่งสี่สองหนึ่งมาได้หลากหลายเส้นทางด้วยกันฮะ เดี๋ยวสักครู่เราก็ไปถึงถนนบายพาส อาร์ สาม เอ นะฮะเลี้ยวซ้ายก็จะเข้าตัวเมืองเชียงรายนะฮะเนี่ยถนนบายพาส อาร์ สาม เอ นะครับเลี้ยวซ้ายก็ไปตัวเมืองเชียงรายเลี้ยวขวาก็ไปเชียงของนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมและติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ